ครับมื้อนี้เช้าวันที่3พฤษภานะครับ บ่ได้ขึ้นไปสวนอ้อย มื้อนี้ ครับมาเบิ่ง ทีมงานนะครับทำความสะอาด อินทผลัมนะครับ อินทผลัมต้นนี้เป็นพันธุ์อัมเอสดาฮานนะครับ ครับ มีประมาณ10จันนะครับก็มี ลูกน้อยลูกใหญ่ นะครับทำความสะอาดเสร็จนะครับ ก่อนห่อ การทำความสะอาดเนี่ยก็ ประมาณจัก7 มื้อนะครับ อย่างหลายก็คือ7 มื้อ ปกติก็3-4 มื้อก็ต้องมา เบิ่งนะครับ บางจันจะมีเพี้ยนะครับมีเพี้ย นะครับ มีเพี้ยมีมดก็จะมากินเพี้ยนะครับก็ต้องทำความสะอาดเสร็จให้สะอาด แล้วก็จะห่อใหม่นะครับ พันธุ์อเมดาฮานเนี่ยต้นนี้3 ปีกว่า ออกจันตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับแต่ บ่ได้ผลเพราะว่าลูกหลวงลูกเหี่ยวเบิดนะครับ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่ผสมค่อนข้าง จะติดยากพอสมควรนะครับ ต้องผสมละ 2-3 เถื่อนะครับ2 เถื่อก็มี3 เถื่อก็มีตามที่ทดลอง นะครับตัวนี้กำลังออกสีแล้ว นะครับกำลังเปลี่ยนสี ลูกของขางใหญ่ ผสมบ่ค่อยติดแต่ เวลาลูกขยายใหญ่แล้วก็ จะพอดีนะครับ ทีมงานครับมีอยู่3 คนนะครับหมุนเวียนเทศตลอด ตอนนี้หากับผสมนะครับมันจะห่างๆนี่เนี่ยครับเวลาผสม ก็จะเป็นลูกแฉกลูกยัง แทบจะบ่ได้แต่งเลยนะครับ แทบจะบ่ได้แต่งแต่เวลาลูกใหญ่มากอะ จะใหญ่ครับเป็น พันธุ์ที่มีความ หวานบ่ติดฝาดนะครับพันธุ์นี้ บริเวณสวนก็ มีอยู่9 ต้นนะครับอเมริกา แต่ละต้นก็ประมาณสัก10 จัน ปีนี้สวนของขางลกนะครับ เพราะว่า ขึ้นไปสวนอ้อย บ่ค่อยมีเวลาลงมาดูแล พอปันใด ปีนี้ผลผลิตก็ จะดีกว่าปีที่แล้วนะครับ เพราะว่าต้นที่ ใหญ่ขึ้นมากก็ ใหญ่ขึ้นตลอด นะครับ2 ปีมาแล้วก็ เริ่มให้ผลผลิตนะครับต้นนี้เป็น ลำไยขีตันนะครับปลูกเสริม นะครับลำไยขีตัน ในอนาคตอีก 2-3 ปีคงจะได้ซิม ก็จะปลูกพริกนะครับ ปลูกพริกปลูก ยังไว้กินมะเขือกับมี นะครับมะเขือกับมีอยู่ในสวน นะครับก็ทำการถอนหญ้าถอนหยางเอานะครับ ถ้าพอจำเป็นก็พอใส่สารเคมีนะครับแต่ เดี๋ยวก็ หลังจากที่เสร็จภารกิจ ในสวนอ้อยเขาก็จะมา ดูแลเรื่องหญ้านะครับโดยใส่รถตัดหญ้าจะประกอบรถตัดหญ้ามาตัดหญ้าครับในบริเวณสวน มีทุกอย่างนะครับอยากกินหยังกระปุกนะครับ ถุงตัวนี้ก็ ถ้าถุงชำรุดชำหยังเขาก็มีเปลี่ยนนะครับไปเปลี่ยน โดยใส่หุ่นถุงส้นฟงนะครับถุงกระดาษ ก็ใส่ผ้ามุ้ง นะครับมัดป้องกันแมลงตัวหนึ่ง มักนาวก็มีครับ มักนาวนี่กินตลอดปีนะครับเพราะว่าเขา เสียบยอดเป็น จากต้นตอของหมักสังนะครับแล้วก็ มักนาวนี่กินตลอดครับบ่ได้ซื้อนะครับมีมักนาว นะครับ ลำไยกีตันเขาก็ให้น้ำ นะครับให้น้ำ ทุกมื้อนะครับแต่ใส่ระบบสปริงเกอร์มินิสปริงเกอร์ สระ นะครับก็มีสระเป็น สระไว้สำรองนะครับ สำรองน้ำใส่ ในสวน โดยการ เติมน้ำจากบ่อบาดาลนะครับระบบโซลาร์เซลล์ นะครับตัวนี้ก็ เป็นสะพานนะครับมี ปั๊มน้ำนะครับน้ำที่ เข้าใส่บนในสวนก็ต้องมาพักไว้อยู่บ่อสระนี่ซะก่อน นะครับ บ่ได้เอาเข้า ในระบบของ น้ำของต้นไม้เลยนะครับต้องพักไว้ซะก่อน นะครับโดยจะเติมลงใน สระนะครับแดดขึ้นมากก็เติมนะครับ แล้วก็ใส่ปั๊มน้ำนะครับ ตัวนี้เป็นถัง น้ำนะครับ ถังน้ำที่เขาให้ต้น อินทผลัมต่อมือนะครับคือ200 ลิตร หลังจากเต็มมันก็จะตัดนะครับลูกลอยก็จะตัด แล้วเพิ่นนี่เพิ่นปิดฝาไว้นะครับ เวลาให้ปุ๋ยเขาก็จะให้ปุ๋ยแบบ ในถังน้ำเลยนะครับ ต้นนี้เป็นต้นตัวผู้นะครับ ที่อยู่ในสวน ต้นนี้ก็ ต้นมักสังนะครับ ต้นต่อมักสังแล้วก็เอามาติดส้มโอนะครับ ติดแล้วแต่ก็ ยังบ่ทันได้ใหญ่ถึง ติดนะครับ ประมาณได้ จะ6-7 เดือนนะครับ ตัวนี้ก็ลำไยคิดตันที่ให้น้ำนะครับ มะฮุงนะครับ มะฮุงหรือหมากมะละกอ นะครับ ถ้าผู้ใด ปลูกมะฮุงพันธุ์นี่นะครับ จูขี้ดินได้ครับ และเป็นพันธุ์ที่กรอบนะครับ พันธุ์เตี้ยเตี้ยอีหลี มีทุกอย่างนะครับอยากกินอย่างกะได้กิน เขาปลูก ไว้กินเองนะครับ บ่ได้ซื้อปลากับมีนะครับ ตัวนี้เป็นแอร์แวร์ แอร์แวร์ตัวนี้เป็นท่อ8 นิ้วนะครับ ท่อ6 นิ้วหรือ8 นิ้วนะจำบ่ได้นะครับแต่เป็นท่อใหญ่ใส่เป็นท่อคู แต่สูง8 เมตรนะครับ เพื่อซอยแรงดันปั๊มนะครับ ปั๊มน้ำจะอยู่ใต้สะพานนี้นะครับ ปั๊มน้ำจะอยู่ใต้สะพาน นะฮะแล้วก็ ต่อเขาแอร์แวร์แอร์แวร์นี่ก็ จะซอยแรงดันอากาศนะครับ เขาก็จะต่อฝังดินไปนะครับไปขึ้นแท่งไกลๆนะครับ ขึ้นไปแท่งตัวนี้สูง7 เมตร นะครับแท่งตัวนี้สูง7 เมตร แล้วก็จะปล่อยจากแท่ง ลงในถังหรือว่าลงใน แปลงนะครับคือสปริงเกอร์เนี่ยนะครับเขาจะปล่อยลง ปล่อยจากถังตัวนี้ลงมา โดยใส่ เป็นวาล์วไฟฟ้านะครับคือ ถ้าน้ำลดนะครับ ถ้าน้ำลดลงปั๊มก็จะทำงานอัตโนมัติ นะครับ ให้เบิ่งบริเวณสวนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเนื้อเยื่ออายุ5 ปีนะครับตัวนี้เข้า5 ปีแล้ว ค่อนข้างที่จะดกนะครับปีนี้ บริเวณสวนนะครับ ตัวนี้ก็ เป็น หมากซีดาพันธุ์ เขาเอิ้นพันธุ์อย่างพันธุ์ที่มันมีข้างในสีแดงๆนะครับ จำซื้อพันธุ์มาได้นะครับ ต้นนี้เอาไว้กินนะครับ ลูกจะใหญ่ ก็ได้ห่อได้อย่างนะครับก็เหลือจากแมลง เจาะเขาจึงได้กินนะครับแต่รสชาติดี ลูกใหญ่ เดี๋ยวกินให้เบิ่ง เห็นไหมครับ หวานครับ ครับตัวนี้ก็เป็นรถ สำหรับ คนงานขึ้น ต้นอินทผลัมที่สูงนะครับสะดวกครับรวดเร็ว นะครับ สามารถยกได้ถึง4เมตรนะครับ4เมตรกว่าๆ กับบริเวณสวนกับ ตัวนี้เป็นสละอินโดนะครับสละอินโดเนี่ยออกลูกแล้วนะครับมีทั้งตัวผู้ตัวแม่ เป็นพันธุ์จากเพาะจากเมล็ดนะครับ ก็ได้ตัวแม่แน่ตัวผู้แน่แต่ตอนนี้พอท่านได้มี การผสมเกสรนะครับก็ติดบ้างนะครับ ตัวนี้ก็ไปเลื่อนครัวนะครับ ปลูกผักสวนครัว มีหลายอย่างนะครับที่อยากกินยังกระปลูกนะครับ พอเขามีน้ำตัวนี้ผักอีตูนะครับ ตัวนี้พริก ตัวนี้ถั่วผู้ครับถั่วผู้นี่ดกครับดกมาก ผมเป็นคนมักกินถั่วผู้ครับก็เลยปลูกไว้ ตอนนี้กินบ่ทัน นะฮะมันดก ไม่อยากทันตัวนี้พึ่งลิ้วถั่วฟักยาวครับแตงล่าง แตงล่าง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งสวนมะพร้าวนะครับมะพร้าวน้ำหอมของเขา ตัวนี้เป็นแก้วมังกรนะครับแก้วมังกร <coughs> แก้วมังกรนะอยู่สวนนี่ค่อนข้างที่จะรสชาติดีนะครับเห็นลูกค้าว่า นะครับก็ขาย ตัวนี้ก็ ปลูกกล้วยนะครับ กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้า มาถึงแปลงมะพร้าวนะครับ เป็นมะพร้าวน้ำหอม นะครับ มะพร้าวน้ำหอม ต้นกล้วย กล้วยแต่ต้นใหญ่ นะครับมะพร้าว วันนี้พาชมสวนครับบรรยากาศ ยามสายๆนะฮะ บ่ได้ขึ้นไปสวนอ้อยมื้อนี้ให้ลูกน้องไปใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยอ้อยก็เลย อยู่สวนนะครับ ต้นนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับ แปลงนั้นก็ ต้นนั้นเป็นเนื้อเยื่อทั้งเบิดครับ60กว่าต้นนะครับแปลงนั้น นะครับ กำลังสวยงามนะครับก็นี่ก็กล้วย มะพร้าว ตัวนี้น้ำเขาจะเพชรเป็น รูปสี่เหลี่ยมนะครับ ข้างนอกข้างในก็จะเป็นสระ โครงการจะเลี้ยงเป็ดไข่นะครับข้างใน จะเลี้ยงเป็ดไข่เพื่อกินหญ้านะครับแล้วก็ ช่วงลูกค้าอินทผลัมมาเยี่ยมชมนะครับเขาก็ขายไข่เป็ดไปนำ นะครับในอนาคต คลิปนี้ก็คงจะยาวเกินไปแล้วนะครับก็คงขอจบเพียงแค่นี้นะครับมีอย่างดีๆก็จะ มา ลงคลิปให้ ทุกท่านได้เบิ่งนะครับความคืบหน้าของสวนนะครับผม